อุ้ย เอาเตรียมว้ายใช่ที่ไหนไม่มีไม่มี
ลอตโต้
ไม่มี
รออยู่ตรงนี้
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
หน้า
ไม่มีไม่มี ไปเตรียมตัวมาใหม่ไปตรงนู้นใหม่
ได้บอลกลางโดยโซเซดัด
มาแล้วมาแล้ว
ครับริมเส้นเปิดเรียก ติดคาโต้ครับ
เนี่ย เตรียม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 
เชื่อใจได้จริงๆครับของ
เตรียมแล้ว
โรคาร์โต้
มาแล้ว พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยัง
มาใหม่ครับโซเซดัด
พร้อมยัง
ว่า
หนึ่ง
โยกได้เปิดกลับมาหน้าประตูก็ยังมีตัวหม่งสกัดได้ครับวิกตอร์ซันเชสแถวสองทางซ้ายครับเจาะได้เข้าต้องแบบนี้บ้างครับซัดไกลร่วมๆ 30
โอ้โห ว้าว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  ว้าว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 
ส่วนบางก็มีโอกาสหลายครั้งนะครับเซโกคาสโตเลยครับ
ได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่า จับไม่ได้สิ
เจ้าจากโซเรก็
เฮ้ย
ไม่ได้ลุ้นครับ เริ่มจะมีความมั่นใจนะครับในการที่จะเก็บ3แต้มครับแฟนบอลในสนาม โคเลยาเอพาน
เตรียมเตรียมเตรียม เตรียมมาเตรียมเตรียมเตรียม เหนียว
คาสโตรอีกครั้งครับ เป็นแบบนี้เราพยายามต่อไป
ว้าเตรียมได้ไปแบบ โอ้ ได้ป่ะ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  ไม่ได้ ฮึบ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 
บอลมาที่ซาดัว ตอนนี้นี่เอสปันยอลก็ทำหน้าที่อย่างเดียวแล้วครับโต้กลับ
ฮึบฮึบ ได้ป่ะได้ป่ะ ฮึบอยู่ไหนวะอยู่ไหน
นี่ยกนี้ก่อนนะครับกำลังจะได้3 คะแนน
เอ๊ะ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 
กาเซียโดนเบียดล้มลงไปโดยซาดัวนะครับซ้อมล้มอยู่แล้วนะครับเซโกกาเซียเก่ามาก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไม่ได้ขี้เพ ขี้แพะเตรียมท่าเตรียมก่อนเร็วๆท่าเตรียมท่า
ก็พร้อมที่จะ เรียกเขาได้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ
โอ้ยเละหมดแล้วที่นอนหมอนเหมือนโอ้ยเล่นมันทำไมนู้นเอาเป็นไปนู้น
ก็ล้มทันทีนะครับ นี่แก่ที่ขาวครับเซโกกาเซีย
เนู่นตรงงูนู่นตรงงูนู่นนู่น อยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่นไป
บอลของโซซัส
เออ
นู่นให้วิ่งขึ้นกระเป๋านู่นที่รัก
ไทยเอสปันยอลนะครับเสื้อจะคล้ายๆกันนะครับ
โน่นโน่นโน่น
ลายทาง น้ำเงินขาวนะครับหรือว่าฟ้าขาว
นี่นี่ วิ่งวิ่งว้าวเก่งมาก
มาใหม่ครับ บอลอยู่ที่ดาวิดซูรูซ่าครับโซเซดัดพยายามเหลือเกินนะครับ แต่วันนี้ขาดนิดขาดหน่อยตลอดครับน้ำหนัก โดนโต้ตัวนี้ได้ไหมอ้าวตายคือหลังไม่มีเดียวเลยผู้รักษาประตูออกมาเร็วครับสุพิจาราวเยี่ยมมากครับผู้รักษาประตูไม่หลับครับ ช่วยได้เยอะเลย
นะครับแต่ว่าสโตยนี่ถึงบอลก่อนแล้วเป็น 2-0 เนี่ยลำบากเลยครับจังหวะที่วิกตอร์ซานเชสครับไหลต่อมาโอ้ย ทาง มาเกเบการ่าเลยครับ
ลงมาเร็ว
หวังนะครับแต่ว่าเสนอจากมาส่งซ้ายครับจังหวะนี้
ข้าวเหนียว ลงมาเร็ว
บอลให้กับสโตยนี่นะครับแต่ว่ายังดีครับที่สเปนยอดมานะครับวิ่งบุกออกมาจากเส้นประตูนะครับแล้วก็เตะทิ้งไปก่อน
ลงมาเร็วลงมาลงมาลงมา
แล้วเอสปันยอลได้ฟรีคิกครับเบการ่าเลยครับ
ลงมาเร็ว ลงมาไหม
สมาธิครับตัวนี้ไป ตักใส่ชูริคาสโตร
ลงมาเร็ว
เอาละครับ
ลงมาจี
ถ้าได้ลูก 2แล้วจบครับ5 นาที โซดาทำฟาวล์มาแล้ว11 ครั้งนะครับ เปิดครับเสาสอง ลูกนี้มงตัดโคลโต้ได้ก่อนนะครับ มอนตานเยสเจอ2คน ซ้อนหน้าซ้อนหลังเลยครับ ไม่ได้ครับ คาร์ลอสเวล่า
ยอมแพ้แล้ว
บอล แล้วก็โดนตัดเกมโดยดิโก้คอร์โต้ผู้ตัดสินเรียกแล้วครับ
เหนื่อย ไม่ได้แล้ว
คือคอร์โต้ขึ้นมาสูงนะครับ